โย ขอให้ไทยใหม่ ฐานที่ห้า ขึ้นสูงสูงลงช้าๆทำเวลาได้หลายๆสามสองหนึ่งไป
ไป
ที่
ยาวลูกยาวได้ ที่นี่เลย
จิรา ขอทีมงานเกตจิราขึ้นสูงลงตาได้เวลาหลายๆสมความมุ่งมั่นปรารถนาโชคดีโชคหมาน สาม สองหนึ่งไป
ไป ไป
ไปอีกแล้ว ห่วงแห้งแงไม่ยิน เออ
อันนี้โกงจากฐานจังหวะแรกกินเต็มกินเต็ม
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
ฐานของสายดีแล้วเกินสำหรับทีมงานลำยนต์
โอ้หางแน่นอน
มาขออีกแล้ว
ยันติ้งครับนะ
บอกเจ้าที่เจ้าฐาน บอกแม่นางธรณีน้อย สาธุเด้อผู้ข้าลูกหลานนครโนนติว ขอให้บั้งไฟขึ้นสูงลงช้าๆทำเวลาได้หลายๆสาธุสาธุเพียง ขอให้ทีมงานจงโชคดีโชคดี ธงแดงลงธงเขียวขึ้น สาม สองลงไป ไปเลยไป ไปเลยไป ที่นี่เลย จังหวะสุดท้าย ไปนิดเดียว
สุดยอดศิลปะหมอลำซิ่งหมอลำลาว
ทำเป็นต้นหางออกมาเลยว่า
นะครับจากอุบลราชธานีฝากตอนพี่น้อง
บนฐาน บั้งไฟล้านทีมงานแอ๊ดเทวดาจากบ้านหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรครับ ทำการจุดที่ฐานจุดอำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์ กับบั้งไฟล้านบั้งแรกของทีมงานแอ๊ดเทวดาครับ เบิ่งกันของปีนี้ครับ นี่คือบั้งไฟตะไลผู้ประกอบนะครับบ่แม่นบั้งไฟล้านนะ เอาครับรุ่นกัน กับบั้งไฟล้านบั้งแรก ของปีสองห้าเก้าจากทีมงานแอ๊ดเทวดา จุดเมื่อน้ำเน่งน้ำชัย สร้างสรรค์ครับ ดันไปลูกดันไปลูกดันไปดันไป โอ้ยขีดเส้นตีเส้นขึ้นนะครับพี่น้องโอ้โห แต่ว่าฐานของไฟอยากสีเนื่องนะครับเบื้องกันจุดไฟใส่เขา สุดยอดของลำโต ขั้นที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะครับเบื้องยอดยอดเดินแล้วนะครับยอดเดินโอ้ยสมบูรณ์แบบครับ แอ๊ดเทวดา สุดยอดของลำโตเอาควนควนควนที่มากบแล้วนะครับ คงจะทำการถ่ายทอดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าควนกบแล้วนะครับเดี๋ยวเอาเดี๋ยวใหญ่มุมใหม่นะครับ
ฟ้าสีทองหรือว่าเขยสุวรรณ บ่ได้ลบหลู่บ่ได้ก้าวก่าย มามื้อนี้มาเพื่อชัยชนะ รางวัลที่หนึ่งนั่นคือเป้าหมาย ขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำคะแนนได้หลายๆขอให้กำนันจงโชคดี สาม อ่ะสอง อ่ะหนึ่งไป ที่นี่เลย สุดยอดในการเดินทาง เบนออกด้านขวา
สองหนึ่งไป ดันไปลูกดันไปดันไปลูกดันไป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  ไป ไป ไปแล้ว จังหวะสุดท้าย เข้าขี้เมฆเหมือนเดิม โปรดติดตาม ตอนต่อไปนะฮะ
หลอกเขาแม่หางหลอกเขาแม่ โอ้ย
แน่นอนนะครับปีเจ็ดปี
หางงาม ลำตัวดี ผ่าน เชือกสามหมด เชือกสาม เชือกสามก็เพราะอะไรหรอก ไปไป
ไปลูกไป ไปลูกใจยาวเสียด้วยไป ใจยาวลูกใจยาว ใจยาวด้วย ลากออกลูกลากออก เชิดขึ้นเชิดขึ้น เออเชิดขึ้น เชิดเออจังสละ ไปอีกไปอีก เอาติดบาดนี้ติดลูกติด ข้อเราขาว
สาม สองหนึ่งไป เอาละ สักไผ่สิบเพียกันไหนล่ะพี่น้องเลย ไปลูกไปลูกไปลูกไปไปลูกไป ไป ดุเดือดเหลือเกินพี่น้อง ดุเดือดเหลือเกินนะครับ สวยงามเหลือเกิน ที่นี่เลย